อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ คือท่านไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านจะดีที่สุดแล้วครับ ตามนโยบายภาครัฐ แต่เราจะต้องออกแบบ ไปให้ง่ายๆกับท่าน อย่างที่ท่าน น้องโดนัทพูดนะครับ ก็คือว่าเรื่องเอา พนักงานเคมไปถึงที่บ้าน ห้ามปิดคลิป
ห้ามปิดคลิป
สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ วันนี้เราจะพูดคอนเทนต์ถึง BP แล้วก็ Pick Up Delivery นะครับ ก่อนอื่นก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น เรื่องของโรค ค่อนข้างระบาดคือโควิด -19 นะครับ ผมขออนุญาตตอนนี้ผมใส่แมสอยู่นะครับ มีข้างหน้าก็เป็นเจลล้างมือนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อให้มีการพูดได้ชัดมากขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตเปิด ตัวแมสออกแล้วพูดนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือพูดในคอนเทนต์ของBP Pick Up Delivery นะครับ ไปรับรถแล้วส่งรถถึงที่บ้านนะครับ ตามนโยบายของภาครัฐก็คือว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ คือท่านเนี่ยไม่ต้องออกมาจากบ้านเลยนะครับ เพียงท่าน ตอนนี้เป็นโลกของ Smart Mobility Smart Phone นะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงท่าน e-booking e-talking talking ทางด้าน Line นะครับ ผ่านทาง Line ผ่านทาง Facebook กันก็ได้นะครับ ลูกค้าที่ มีเกี่ยวกับทางด้านทำศูนย์ซ่อมสีตัวถังรถของท่าน มีต้องการซ่อมสีศูนย์ รถของท่านนะครับ ตอนนี้ท่านต้องอยู่บ้านนะครับ เป็นนโยบายของภาครัฐเพื่อชาตินะครับ เราก็ทำอะไรโดยการออกแบบ ให้มันง่ายโดยการใช้ AI ใช้ Database Data Information นะครับ Innovation ต่างๆ นานาเพื่อให้ท่านง่ายกับการที่ จะรับบริการจากเรา โดยการเราเน้นย้ำว่าเราต้องการง่ายโดยการคุยทางด้านทาง Smart Phone แล้วก็ โลกนี้เป็นโลกของ digital five นะครับ แล้วก็เราให้ท่านอยู่กับบ้านเฉยๆ รับรถ แล้วก็QC เสร็จส่งรถถึงที่บ้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอผู้จัดการนะครับของ BP ว่าเรามีแผนเราประชุมกัน เป็นหลายวันในการเป็นแผนที่จะทำยังไงให้ลูกค้าสะดวกรับกับนโยบายภาครัฐในเรื่องของ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ก็เดี๋ยว แนะนำผู้จัดการฝ่าย GM ฝ่ายทางด้านศูนย์ซ่อมสีตัวถังคุณโดนัทนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านดรสวัสดีคุณลูกค้าค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ครับ โดนัทครับที่เรามีการวางแผนกันว่าเราจะทำเราต้องการ
ค่ะ
motto คือว่าหรือแผนคือว่าเราต้องการให้ลูกค้าง่ายกับการที่
ค่ะ
มาซ่อมสีตัวถัง แล้วตอนนี้มันดีอย่างคือว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยเวลาซ่อมสีตัวถังรถเนี่ยลูกค้ามีคันเดียว เวลาเอามาทำอะไรก็ตามเนี่ยลูกค้าจะเร่งรีบเรา แต่เราคิดใหม่ตอนนี้ลูกค้าสบายแล้วลูกค้าบอกอย่าเอาไปกี่วันก็ได้ แต่ว่าเราก็ให้ limit ก็ทำให้เร็วที่สุด แล้วก็มีเวลาให้เราจะได้ทำให้มันละเอียดมากขึ้นตรงนั้นมีแผนยังไงครับกับการ ไป pick up กับ Delivery ทางด้านนี้ครับ
ค่ะ คือตอนนี้นะคะก็ต้องแจ้งให้กับทางคุณลูกค้าก่อน ทางเราเนี่ยก็มีแคมเปญพิเศษนะคะ คือตอนนี้จะเป็นการ door to door คือลูกค้าเนี่ยสามารถให้ทางเราเนี่ย ไปรับรถเข้ามาเพื่อดำเนินการจัดซ่อมให้ได้เลย ซึ่งจะมีขั้นตอนนะคะอยู่ 5 ขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอน โอ้แจ๋ว
เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์ความจำนงกับทางเรานะคะ ได้ที่ IG นะคะ Facebook
Facebook
Line แอดนะคะหรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
โอ้แจ๋ว
02-408-2931 ค่ะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้เลย เราจะมีเจ้าหน้าที่รับสายกับทางคุณลูกค้าตลอดเวลาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะจัดบุคลากรนะคะ เพื่อที่จะ เข้าไปทำเอกสาร แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับรถให้กับทางคุณลูกค้านะคะ
มั่นใจยังไงครับว่าบุคลากรของเราเนี่ยไม่ติดเชื้อแล้วก็มีการตรวจกรองแล้ว
เรามีการคัดกรองโดยการใช้ตัวยิงอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีการทำรายงานสวายทุกวันนะคะ
เป็น record ซิกใช่ไหมครับ
เป็น record ทุกวันใช่ค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า
ครับ
ของเราเนี่ยมีการคัดกรองไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้มั่นใจครับเพราะว่าไม่เพียงแต่แผนกศูนย์ซ่อมสีตัวถังอย่างเดียวแผนกขายแผนกรถใช้แล้วแผนก
ค่ะ
service แผนกทุกแผนกของเรามีการทำหมดครับ ต่อจากนั้นครับ
ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะจัดบุคลากรนะคะ เราจะมีบุคลากรที่ผ่านการคัดกรองอยู่2ท่านนะคะ เดี๋ยวเชิญพบกับน้องๆได้เลยนะคะ
นี่ครับหน้าตาของบุคลากรที่จะไปรับรถนะครับ
เชิญ ค่ะ ก็จะมี
สองท่านนะครับ
ค่ะ
ช่วยเปิดหน้ากากอันสวยงามออกหน่อยครับ
ค่ะ
สองท่านนี้เนี่ยเราเน้นเลยฮะว่าอยากให้ได้สองท่านนี้นะครับตอนนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวชัดเจนนะครับแต่เรายังมีหนังสือมอบอำนาจให้อีกนะครับไปรับรถเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวไปรับรถถึงที่บ้านแล้วเป็นบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่บุคคลสองบุคคลนี้อย่าปล่อยรถครับ เชิญครับ
ค่ะ คนแรกนะคะ เห็นหน้าตาหล่อๆแบบนี้ คุณน้องเฉลิมชาตินะคะ น้องก้อยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประเมินราคา แล้วก็น้องอาร์ตนะคะ นิธิค่ะ โอเคค่ะค่ะก็ทั้งสองคนนี้นะคะจะไปรับรถของคุณลูกค้านะคะถึงบ้านเลยนะคะก็จะมีการ รับรถกับทางคุณลูกค้าเข้ามาแล้วก็ดำเนินการจัดซ่อมนะคะหลังจากจัดซ่อมเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยทางเรานะคะมีการเอารังสีนะคะ UVC
อ๋อมีการฆ่าเชื้อก่อน
ใช่ค่ะฆ่าเชื้อให้กับทางคุณลูกค้าพร้อมกับมีผลิตภัณฑ์ในเป็นน้ำยาตัวน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะท่านด็อกเตอร์
ครับ ครับขอความกระจ่างนิดนึงว่าไอ้ตัว
ค่ะ
หลอดไฟของ UVC นะครับเป็นหลอดไฟที่ เป็นแสงนะครับในการฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราเชื้อแบคทีเรียภายในรถนะครับเราจะเปิดประมาณ 10-15 นาที นะครับเพราะว่าตัวนี้เราจะเป็นการฆ่าเชื้อเพราะว่าไอ้ตัวนี้โดนัท
ค่ะ
ตัวนี้ถูกเป็น UVC True เนี่ย ถูกใช้กับโรงพยาบาลห้องผ่าตัดนะครับแล้วก็สาธารณูปโภค สถานีอนามัยโรงแรมชั้นนำสายการบิน ยอมรับครับอันนี้ให้ความมั่นใจจากนั้นครับ
ใช่ ค่ะ
ใช้น้ำยา
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็นำรถของคุณลูกค้าเนี่ยโดยเจ้าหน้าที่ SA เนี่ยที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะขับไปส่งถึงที่บ้านเลย ค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่า Pick up รับมา Door to door delivery ถึงหน้าบ้านของท่าน
ใช่ค่ะ
มั่นใจนะครับ
ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถ ดูของเรา ทาง ที่ไหนได้บ้างครับ
ลูกค้าสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ Nissan Emperor นะคะหรือว่าโทรศัพท์นะคะติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของโดนัทโดยตรงเลยนะคะก็คือจะมีที่เบอร์ 086 นะคะ 788 8115 ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมยอดนะครับ
ค่ะ
บริการเร็วฉับไวนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ผมพยายามใช้ การตลาดทางด้าน Smart Phone นะครับเรารู้ว่าชีวิตประจำวันของท่านเนี่ยอยู่ชีวิตอยู่ใน Smart Phone ใช้ Smart Mobility นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้าน AI ข้อมูลเป็น Database นะครับที่เรามีข้อมูลที่จะโทรหาท่านหรือโทรหาท่านหรือท่านโทรหาเรานะครับแล้วก็ Innovation ต่างๆนานาเราปรับแผนนะครับปรับแผนทุกอย่างให้ ท่านสะดวกเพราะตอนนี้นโยบายมันออกมาว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับคือท่านไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านจะดีที่สุดแล้วครับตามนโยบายภาครัฐแต่เราจะต้องออกแบบ ไปให้ง่ายๆกับท่านอย่างที่ท่าน น้องโดนัทพูดนะครับก็คือว่าเรื่องเอา พนักงานเคลมไปถึงที่บ้านนะจัดเอกสารถึงที่บ้านให้
ค่ะ
ง่ายๆเพียงคุยทางด้าน Smart Phone เท่านั้นเองนะครับแล้วส่งรถมาเจ้าหน้าที่เราส่งรถกลับท่านจบท่านตอนเราจัดการให้ท่านเบ็ดเสร็จ one stop service นะครับ
ค่ะ
โอเค โดนัทครับเรามั่นใจใช่ไหมครับว่าศูนย์สีของเราเนี่ยจะสร้างความประทับใจในการทำสีกับลูกค้า
มั่นใจ100%ค่ะ
มั่นใจมากนะครับโอเคครับน้องโดนัทครับประกันที่ลูกค้าจะทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเป็นในเครือบริษัทประกันมากกว่า30บริษัทประกันนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนเลยนะคะ
โอ้ โอ้
ค่ะ
แล้วก็รถที่จะสามารถเข้ามารับบริการที่ไหนรถอะไรบ้างครับ
จริงๆตอนนี้เราสามารถให้บริการลูกค้าทุกแบรนด์นะคะที่เป็นเบี้ยซ่อมห้างนะคะ
นิสสันหรือว่าโตโยต้าฮอนด้าโตโยต้า
ค่ะ Honda Toyota ใช่ค่ะ
หรือว่าทางรถยุโรปนะครับ
ใช่ค่ะ
รถนำเข้าหมดเลยครับเพราะเรามีการขายรถนำเข้าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค โอเคครับ ด้วยความเป็น Smart Mobility การใช้ Smart Phone นะครับ ลูกค้าอยู่บ้านช่วยชาติดีที่สุดแล้วนะครับเราออกแบบให้ท่านแล้วด้วยระบบ AI ระบบ Smart Phone ทุกอย่างเรา e-booking e-talking กันตรงนี้นะครับแล้วก็ตอบแค่นี้เองพอแล้วฮะเดี๋ยวเราจัดการให้หมดให้ง่ายที่สุด one stop service นะครับ อย่าลืมดูใน Facebook ของเรานะครับEmperor Nissan EMPEROR นะครับ Nissan EMPEROR นะครับจะมีข้อมูลติดตามตลอดเลยนะครับและบริษัทในเครือนะครับก็ อย่าลืม กด
ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยเราช่วยแชร์ไปเยอะๆนะครับก็ขอวันนี้ขอ
ค่ะ
คอนเทนต์นี้เพื่อ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ